สวัสดีครับน้าแมว
เอ้าทำไมอะนาติง
นูนเยสมาแล้ว นูนเยสมาแล้ว
เอาเหรอ
ว่าไงว่าไง
โอ้โห กูเนี่ยบังเอิญเมื่อเช้าไปเปิดดูว่าใครเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกตัวเต็งเว้ย
อ่า ใคร
เต็งหนึ่งเออร์ลิงฮาแลนด์
แล้ว
เต็งสอง
อืม
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
แน่
เต็งสามแฮร์รี่
ใคร
เคน
อือหือ
เต็งสี่มินซงมึน อืมแก้นิดนึง
อืม สมเสียงมิง
ไม่ใช่ซนฮึงมิน
ทรงเฮมินถูกแล้ว โอเค
คนที่เต็งห้าเนี่ย
ใครครับพี่
ดาร์วินนูนเยส
ดาวินนูนเยส
นะหนึ่งจ่ายหนึ่งจ่ายสิบสี่
แล้วพี่ แล้วพี่ว่าไง
โอ้โห
พอได้มา มองศักยภาพ
คือเทียบกับฮาแลนด์นะฮาแลนด์เนี่ยกูว่าแม่งไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรละ
อ่า
แม่งมันผ่านละ แต่นูนเยสเนี่ย
อ่า
ความรู้สึกกูนะ
ครับ
แอนดี้แคโรสอง
เอางั้นเลยเหรอ อืม
ปลอม
กี่ประตู กี่ประตู ถ้าแอนดี้ฮัลโหลสอง
ถ้าถ้านูนเยสยิงยิง
อ่า
ยิงถึงยี่สิบประตูนะ
พรีเมียร์อย่างเดียวหรือรวม
ฮะพรีเมียร์อย่างเดียว ถ้านูนเยสยิงถึงยี่สิบประตูนะ
อ่า
กูเลี้ยงเหล้ามึงแก้ว
โอเค
ไอสัตว์
ติดนะ
มึงคิดว่ากูจะว่ายน้ำอะไรเหรอ ไม่หรอก
ติด
ฮะ
ติด ติด
แก้วเดียวเองนะ
แก้วเดียวก็เอา กินเหล้าพี่โอเคอยู่แล้ว
เหรอ
อืม
ไม่นี่มึงไม่เคยได้กินเหล้ากูเลยเหรอ
ไม่เคยเลย
เอ้าเฮ้ย นี่ใครวะ
อ๋อ เบนซ์
อ๋อเบนเองครับ
นู นูนเยสมาแล้ว นูนเยสมาแล้ว ว่าไง
เอาผมเป็นผู้หญิงดูบอลฮะ
ผู้หญิงดูบอลเหรอ่ะ ครับ พูดหน่อย พูดถึงนูนเยสหน่อยโหดูดหอยด้วย ดูดหอยเลย ดูดหอย
นูนเยส
อ่า
พูดตรงๆนะ แฟนแมนยูอะ
อ่า อ่า
อยากได้
อยากได้
แต่พอไม่ได้อะแฟนแมนยูก็จะไปเม้นว่า ไม่อยากได้หรอก ไม่ได้อยากได้
อ่า
อยากได้
แล้วคิดว่ามันจะช่วยลิเวอร์พูลมากน้อยแค่ไหนไหม
คล็อปอะตอนเนี้ยเขาซื้อตัวแต่ละตัวเขาคิดหนัก
อืม
เขาคิดมาแต่ละตัวที่สังเกตที่อย่างดีอาร์ตเข้ามาเงี้ยแต่ละคนซื้อเข้ามาอาคันทาร่าเงี้ยมันใช้งานได้เลยไง
อืม เออ
ก็เชื่อว่าแม่งใช้งานได้เลยแหละ
ใช้งานได้
เอาแบบไม่อคตินะใช้งานได้
อ่า มีสิทธิ์เป็นแชมป์ไหมครับนูนเยสมาลิเวอร์พูล
มีสิทธิ์อยู่แล้วเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลเขา peak สุดแล้ว แต่ว่าณเวลาที่อัดคลิปเนี่ยเรายังไม่รู้มาเน่ไปไหนนะ
อ่า อ่า
อ่ายังไม่รู้ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลปีนี้ติดเฮ้ยเวียงเบ็ดยังไงมาทางนี้เนี่ยโอ้ลูกพี่เราเวียงมาเกือบเกี่ยวหู ยังไงคิดว่าปีนี้ลิเวอร์พูลอะ top six แน่นอน
เฮ้ย แค่นั้นเองเหรอ่ะ
อ่ะผมว่าติด top six
top six นั่นมันแมนยูเปล่า
แมนยูอะ top 10 แน่นอน
top 10 โอเค
นี่พูดเป็นกลางนะ
เป็นกลางใช่ไหม
อย่าไปอย่าไปแตะเขามากตอนนี้กำลังดีอยู่แล้ว
กำลังดีใช่ไหม
ครับ
อืมนี่น่าจะไปดูเป็นผู้หญิงดูบอลนะ
เนี่ย แม่เป็นผู้หญิงดูบอลแล้วเริ่มพูดหลายทีเนี่ยเริ่มมีมูลแล้วนะเริ่มมีมูลแล้วเริ่มแบบอืมเริ่มมีมูลแล้ว
แล้วมีมูลนะ ก็เดี๋ยว ตามมาคันนี้มาไหนนี่มานี่
เออ ไปถามลูกพี่ถามลูกพี่ไม่ผ่านเชื่อกูยิงไม่ถึงยี่สิบประตู
ไอ้จอบ นูนเยสมาแล้วเนี่ย พี่พูดหน่อย
คิดว่าไงพี่
คิดว่าไง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูพอกูบอกเอ็ดดี้แคโรก็มาด่ากูอีกไอ้เหี้ยแซวเล่นไม่ได้เลย พวกมึงแม่งหัวร้อนซีเรียสไอ้เหี้ยแล้วเอาแบบว่าขำๆแบบว่าแบบโอ้โหหยอกกันเล่นแบบเหี้ยผมผมเหมือน เหมือนแอนดี้แคโรโอ้โหโกรธกันใหญ่เป็นเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์ ก็ดีอะแหละ คือใจเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเออมันก็เล่นดีไปกับบอลดีมีความสามารถเฉพาะตัว
ครับ
เออ ก็ดีแต่ว่าอ่ะก็ด้วยความที่เป็นเป็นเด็กผีก็ต้องอำกันเล่นบ้างหยอกกันเล่นบ้างโอ้โหพวกมึงนี่แม่งมึงไปบอกพวกมึงหน่อยเถอะบอกมึงจะเอาจริงเอาจังเฮียเลยนักหนาดูบอลเป็นสันทนาการเป็นความบันเทิงไอ้สัตว์
ครับ
แม่งไอ้เฮียมาแบบโอ๊ยแอนดี้แคโรเฮียมันอย่างงี้ทำไมไม่ได้แล้วเกิดแก้เขินหรอกรู้หรอกแล้วว่าอิดอิดเฮียอะไรไอ้สัตว์เว้ยน่าเฮีย
ไปโกรธอะไรมา